ออกได้ทุกอาชีพ รีวิวรถไม่สวยเราไม่ขาย jazz GK ปี สองพันสิบหก ตัว SV ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานด้านข้างมีสเกิร์ตเรียบร้อยนะครับสีขาวแบบนี้เลย สปอนต่างๆ ต้องเดิมๆ เราตรวจแบบนี้ตั้งแต่เสา A เสา B และประตูทุกบานนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้ด้านท้ายครับ อุปกรณ์เดิมๆ ยังอยู่ครบนะครับ ตัวสลักต่างๆครับล้อเดิมซิลิโคนนะด้านในครับยังขาวๆ ไม่มีรอยทำสีมาแน่นอนครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ สาม ก้านแล้วครับมี multifunction ครบปุ่มต่างๆ ยังไม่ถลอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับ multifunction นะครับมี Paddle Shift มาให้นะครับ เพื่อความสนุกในการขับขี่กิโลไมล์น้อยมากสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้ มีประกันเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือนหรือ หมื่น กิโลนะครับผม เครื่องยนต์สวยมากนะครับสะอาดมากแล้วก็ mark เดิมๆต่างๆ ทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้เลยครับ มีที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ที่เดียวเท่านั้นนะครับผม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เก้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถถึงหน้าบ้าน หากใครสนใจติดต่อที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เลยครับ